สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับมาสเตอร์ปอนนะครับวันนี้มาสเตอร์มีกิจกรรมนะครับสนุกๆง่ายๆนะครับที่สามารถเล่นได้ที่บ้านนะครับเพียงแค่มีอุปกรณ์ อย่าง2อย่างนะครับก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับซึ่งจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวนี้ไปรับชมพร้อมๆกันกับมาสเตอร์ได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับมาสเตอร์อยากให้เด็กๆนะครับไปฟังนิทานกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ตั้งสมาธิก่อนการเริ่มเรียนนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมนิทานกันได้เลย
กาลครั้งหนึ่ง มีหนูอาศัยอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข ลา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  และแล้ววันหนึ่งเจ้าของบ้านนำแมวเข้ามาเลี้ยงเพื่อกำจัดพวกมัน พวกหนูถูกแมวไล่จับทุกวันจนเหน็ดเหนื่อยเรากลัวแมวจังเลยเรากลัวแมวจังเลยเจ้าแมวอย่ามาไล่กวดเรานะ วันหนึ่งพวกหนูจึงคิดประชุมกันว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ ที่จะไม่ให้เจ้าแมวมาไล่ตามเรา จะได้พ้นภัยจากเจ้าแมวจนหนูตัวหนึ่งกล่าวขึ้นมา เอ๊ะเราคิดว่านะ เราต้องเอากระดิ่งไปแขวนที่คอแมว เมื่อมันเข้ามาใกล้เรากระดิ่งดังกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งกิ้งเราจะได้รู้ว่ามันมาใกล้แล้วเราจะได้หนีมันทัน เจ้าหนูเห็นด้วยและถูกใจวิธีที่เสนออย่างมาก หนูทุกตัวจึงถามกันและกันว่าใครจะเป็นผู้นำเอากระดิ่งไปแขวนที่คอแมว แล้วไม่มีหนูตัวไหนกล้าเอากระดิ่งไปแขวนที่คอแมวเลยเจ้าหนูจึง คิดมากเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะแต่ก็คิดไม่ออก สุดท้ายเจ้าหนูก็ได้กลับไปอาศัยอยู่ตามเดิมและหนีแมวเป็นครั้งคราวต่อไป
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนิทานสนุกกันไหมเอ่ยนะครับเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับมาสเตอร์หรือยังนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับไปฟังหัวข้อเรื่องนะครับว่าวันนี้มาสเตอร์จะมาสอนเรื่องอะไรนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับหนึ่งเลยนะครับเป็นพระเอกหลักของเราก็คือไข่นะครับอันนี้เป็นไข่พลาสติกถ้าไม่มีใช้ลูกปิงปองได้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นแก้วน้ำพลาสติกทั้งหมด4แก้วนะครับเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วนะครับผมอันนี้ก็คืออุปกรณ์ง่ายๆนะครับที่เตรียมหาได้ง่ายๆจากที่บ้านได้เลยนะครับ นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูมาสเตอร์สอนวิธีการเป่านะครับให้ไข่เนี่ยมาอยู่ในอีกแก้วหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับโดยเราจะใช้การเป่านะครับเป่าให้เต็มที่เลยน้ำกระชอกไม่เป็นไรนะครับ เป็นยังไงบ้าง นะครับรอบเมื่อกี้อาจจะมีเด็กๆนะครับที่มองไม่ทันนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่เพิ่งได้ทำกันนะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยเด็กๆจะได้ฝึกการขยายกระบังลมนะครับการเป่านะครับการออกแรงนะครับทำให้กล้ามเนื้อการหายใจของปอดเราเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่วันนี้ก็อยากให้เด็กได้ฝึกทดลองทำนะครับ ถ้าที่บ้านไม่มีรูปไข่เป็นพลาสติกก็ใช้เป็นรูปปิงปองก็ได้นะครับใช้แก้วพลาสติกมาตั้งเติมน้ำให้เต็มก็สามารถเล่นได้เหมือนกันหมดนะครับวันนี้มาสเตอร์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมจะออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสอย่าลืมล้างมือนะครับ ตอนนี้มาสเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ